สวัสดีทุกท่านนะคะที่ต้องการจะต่อใบขับขี่นะคะทุกคนเราต้องการจะอบรมออนไลน์ที่บ้านนะคะแล้วค่อยจองคิวนะคะไปต่อใบขับขี่ที่ขนส่งนะคะเราต้องทำยังไงนะคะมาดูกันเลยก็คืออย่างแรกเลยเราก็เข้าเว็บ ดี แอล ที e-learning นะคะทุกคนรหัสในการเข้าเนี่ยเราไม่ต้องสมัครเลยนะคะทุกคนเราก็ใช้เลขประจำตัวบัตรประชาชนนะคะส่วนด้านล่างก็จะเป็นเลขวันเกิดของเรานั่นเองก็จะเป็นสมมุติเกิดหนึ่งมกราปีสองห้าสามเก้าก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า สาม เก้า แบบนี้แล้วก็ข้างบนเป็นเลขบัตรประชาชนของเราก็เข้าได้เลยค่ะทุกคนไม่ต้องสมัครสมาชิกให้ยุ่งยากเข้าไปเลย พอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราก็กดสมัครหลักสูตรอื่นๆเลยโดยที่หลักสูตรอื่นนะคะทุกคนก็จะมีหลักสูตรให้เลือกก็คืออบรมต่อใบอนุญาตขับขี่นะคะนี่มันก็จะเป็นหลักสูตรอบรมออนไลน์นะคะทุกคนก็จะมีรถยนต์รถมอไซค์นะคะนะคะทุกคนอยากให้มาต่อไม่เกินหนึ่งปีจะดีที่สุดนะคะทุกคนเราก็ดูหลักสูตรที่เรากดสมัครไว้นะคะทุกคนถ้าใครungdakiceเนี่ยกดสมัครแล้วถึงเอามาให้ทุกคนดูนะคะทุกคนก็กดสมัครเข้าไปใหม่นะคะทุกคนพอกดสมัครเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะให้เรากดเข้าไปเลยอันนี้จะเป็นตัวอย่างในการอบรมหลักสูตรมอเตอร์ไซค์นะคะทุกคนพอเข้าไปนะคะหลักสูตรอบรมมอเตอร์ไซค์ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดส่วนนะคะทุกคนให้เราฟังต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนไม่สามารถกดข้ามได้เลยนะคะทุกคนเรากดหยุดมันหยุดเราออกมันหยุดนะคะและระหว่างจบคลิปส่วนที่หนึ่งหรือส่วนที่สองแต่ละส่วนเนี่ยก็จะมีคำถามท้ายบทเรียนมาให้เราเนี่ยตอบกันด้วยนะคะทุกคนโดยตอบผิดตอบถูกนะคะแนะนำให้ตอบให้ถูกนะคะทุกคนและคำถามเราเนี่ยมันจะรวมไว้ตอนที่สุดท้ายนะคะทุกคนให้เราตอบอีกทีหนึ่งเป็นรวมจากทุกๆส่วนอีกทีหนึ่งก็คือหน้านี้นี่เองเห็นไหมแล้วก็ประเมินนะคะทุกคนหลังจากประเมินปุ๊บเราก็จะได้ Qr Code แบบนี้และทุกคนก็เก็บไว้นะคะทุกคนหลังจากนั้นทุกคนก็ไปโหลดแอปเลยค่ะ ดี แอล ที Smart Queue นะคะใส่รหัส อา อันนี้จำเป็นต้องสมัครนะคะทุกคนแล้วจำให้ได้นะคะแล้วเราก็เลือกพื้นที่ที่เราต้องการจะไปทำใบขับขี่เลยค่ะทุกคนพอเลือกนะคะเราก็เลือกไปที่งานใบอนุญาตใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลค่ะแล้วเราก็เลือกต่อใบอนุญาตขับรถจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็ใส่วันหมดอายุในบัตรขึ้นไปแล้วอันนี้อ่านดีๆนะคะมันจะเป็นสิ้นอายุเกินไม่เกินหนึ่งปีของเราสิ้นอายุไม่เกินหนึ่งปีเลือกให้ถูกต้องนะคะและอันนี้ค่ะเราก็จะดูว่าวันไหนนะคะที่เราสามารถไปต่อได้บ้างก็จะเป็นดังนี้นะคะทุกคน นี่เลยไม่ว่างเลยสักวันหนึ่งค่ะทุกคน ทุกคนก็หมั่นเข้ามาดูบ่อยๆนะคะ แล้วก็ไปต่อใบขับขี่กันค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะทุกคนในการไปต่อใบขับขี่เนี่ยต้องมีเอกสารให้ครบ ห้า อย่าง หนึ่ง บัตรประชาชนตัวจริง ใบขับขี่ตัวจริงนะคะ ใบรับรองแพทย์ไม่เกิน หนึ่ง เดือน Qr Code ยืนยันการอบรมนะคะ แล้วก็ Qr Code ที่เราทำการจองคิวเพื่อมาต่อใบขับขี่ อย่าลืมต่อใบขับขี่แนะนำห้ามเกิน หนึ่ง ปีนะคะทุกคนต่อล่วงหน้าได้ก่อน เก้าสิบ วันจ้า